เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมพามาดู โรติเฟอร์ในน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ผมเพาะ น้ำเขียวเอาไว้แล้วก็โดนโรติเฟอร์เล่นงานนะครับ ช่วงนี้พายุเข้า ก็โดนหมดเลยนะครับ 2-3 กะละมังนะ ตอนนี้มีปัญหา แก้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลย เดี๋ยวเอามาถ่ายคลิป ไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะดูว่าตัวของโรติเฟอร์เนี่ย ถ้าเกิดสังเกตด้วย สิ่งที่เรามีครับ มือถืออย่างเงี้ย ไม่ได้มีกล้องจุลทรรศน์นะครับ มันจะมีตัวเป็นยังไง ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูด้วยตาเปล่า มันจะมี ตัวนะครับ ขยับยุบยิบยุบยิบอยู่นะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดไปส่องกล้องดูเนี่ย ก็จะเห็นตัวกำลังว่ายน้ำกระดึบกระดึบเลยแหละ นะฮะ ถ้าใครไม่เคยเห็นตัวที่ ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ ลองไปหาดูใน YouTube นะครับ แต่ถ้ามี ผมจริงๆผมก็เคยถ่ายไว้แหละนะครับ เดี๋ยวผมมาแปะไว้ให้ละกันนะครับ ว่าตัวเขาเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือลักษณะของตัวที่สังเกตเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ ก้มดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นยุบยิบยุบยิบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเจอแบบนี้คือ แน่นอนครับ โดนแล้วล่ะนะฮะ ตอนนี้น้ำเขียวก็ drop ลงไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้หัวเชื้อยังดีด้วยนะครับ แล้วก็ กำลังขยายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ ลมเป่านะครับ ให้ดูนะ เห็นไหมครับ น้ำเขียวด้านล่าง อย่างสวยอ่ะ <laughs> คือเสียดายมากครับ น้ำเขียวที่ผมเพิ่งขยายนะครับ เห็นว่ามีแดดอยู่ประมาณ 2-3 วันนะ รีบขยายไว้เลย ปรากฏว่าพอขยายเสร็จปุ๊บเนี่ย พายุมาเต็มๆนะครับ มาเต็มๆ แล้วแดดก็ไม่ค่อยมี สรุปคืออย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ โดนโรติเฟอร์เล่นงาน นี่ครับ เห็นไหมครับ พวกนี้เป็น สิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นแพลงก์ตอนสัตว์นะครับ สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ขนาดเล็กที่สุดอะไรประมาณนี้ฮะ คือมีขนาดเล็กมากนะครับ กินน้ำเขียวเป็นอาหารนะ ชัดเจนครับ ชัดเจนใช่แน่นอน คือ จัดการยากเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบนี้คือผมคงต้องทิ้งอะครับ เพราะว่าไม่มีลูกปลานะครับ ไม่มีลูกปลาสำหรับ มาจัดการเจ้าพวกนี้นะครับ ซึ่ง พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกปลาแรกเกิดเนี่ยครับ อนุบาลได้ดีมากครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วก็เลยคงต้องเททิ้งไป นี่ครับลักษณะตัว ก็ซูมได้ใกล้สุดแค่นี้นะครับ ใช่เลยนะครับ คุ้นตามาก ลักษณะคุ้นตามาก เพราะว่าเคยส่องกล้องดู ที่ศูนย์วิจัยนะครับ ตัวแบบนี้เลย ชัดเจน เมื่อวานยังไม่แน่ใจนะครับ แต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ เอานี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกปลาก็เอาไปให้ลูกปลาได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ยังต้องทำน้ำเขียวอยู่เนี่ย ก็คงต้องทิ้งไปนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่เจอวิธีการไหนที่จะเอากับพวกนี้อยู่เลยนะครับ มีพวกไหนเอาพวกนี้อยู่ คืออาจจะต้องทิ้งอย่างเดียวเลย ทิ้งแล้วก็ต้องมีวิธีการจัดการด้วยนะครับ ทิ้งแบบทิ้งไกลๆไม่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันนะครับ ไม่งั้นกลับมาอีกแน่นอน นี่ครับ เมื่อกี้ซูมนะครับ ตอนนี้ให้ดูแบบไกลๆ เห็นไหมครับ เห็นไหม ปึ๊บ มาเป็นก้อนเลยครับ ข้างๆกันก็ไม่เหลือครับ ตอนนี้คือ เริ่มขยายตัวแล้ว คงต้องทิ้งเหมือนกัน เสียดายมาก โอเคครับ ก็คงต้องสู้กันต่อไป นะครับ โอเค